ในโลกที่การแข่งขันด้านอาวุธและเทคโนโลยีการบินรบพัฒนาอย่างรวดเร็วรัสเซียไม่เคยหยุดนิ่งในการผลักดันขีดจำกัดของเครื่องบินขับไล่ให้ก้าวไกลกว่าเดิมและหนึ่งในโครงการที่ถูกจับตามองมากที่สุดในช่วงไม่กี่ปีมานี้คือ MiG-41 หรือมิคอยอันปาก บี พี เครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า หรืออาจเรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นเพื่อทดแทน MiG-31 ที่ใช้งานมายาวนานและเป็นสัญลักษณ์ของความเร็วเหนือเสียงของรัสเซียมาดูกันว่า MiG-41 มีจุดเด่นและความสามารถอะไรบ้างที่ทำให้ทั่วโลกต้องจับตา การออกแบบและความเร็วระดับ Mach สี่ MiG-41 ถูกออกแบบโดยมิคอยอันดีไซน์บิวโรให้มีความสามารถด้านความเร็วเหนือเสียงระดับสูงมีการคาดการณ์ว่าเครื่องบินลำนี้จะสามารถบินได้เร็วถึง Mach สี่จุดสาม หรือราวๆ ห้าพันสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่เร็วที่สุดในโลกหากพัฒนาเสร็จสมบูรณ์โครงสร้างภายนอกถูกคาดว่าจะใช้วัสดุทนความร้อนสูงเช่นไทเทเนียมหรือวัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์และอาจมีการใช้เทคโนโลยีล่องหนเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ ภารกิจหลัก ป้องกันน่านฟ้าและสกัดภัยคุกคามความเร็วสูง ภารกิจหลักของ MiG-41 คือการป้องกันน่านฟ้าและสกัดภัยคุกคามที่มีความเร็วสูงไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธร่อน ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง หรือแม้กระทั่งดาวเทียมระดับต่ำ แอล โอ Satellites ด้วยความสามารถในการบินที่ระดับความสูงกว่า สามหมื่นห้าพัน เมตร MiG-41 จะสามารถสกัดเป้าหมายได้แม้ในระดับชั้นบรรยากาศขั้นสูงซึ่งเป็นความสามารถที่หาได้ยากจากเครื่องบินขับไล่ทั่วไปในปัจจุบัน ระบบอาวุธและขีปนาวุธรุ่นใหม่ แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่า MiG-41 จะติดตั้งระบบอาวุธล้ำสมัยรวมถึงขีปนาวุธ อาร์ สามสิบเจ็ด เอ็ม หรือ เค เอช สี่สิบเจ็ด เอ็ม สอง Kinzhal ที่มีความเร็วระดับ hypersonic และอาจรวมถึงอาวุธพลังงานเช่นเลเซอร์หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์รบเพื่อปิดกั้นการสื่อสารของศัตรูนอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่า MiG-41 อาจมีความสามารถในการยิงขีปนาวุธจากนอกชั้นบรรยากาศ ซึ่งจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ในโลกของการบินรบ เทคโนโลยีขั้นสูงและระบบไร้นักบิน MiG-41 จะถูกติดตั้งด้วยระบบเรดาร์ เอ เอ รุ่นใหม่ ระบบตรวจจับอินฟราเรด พี ไอ เอส ที และระบบควบคุมการบินแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบมีการคาดการณ์ว่าเครื่องบินลำนี้อาจรองรับการใช้งานแบบไร้นักบิน Unmanned Mode ได้ในอนาคตซึ่งจะทำให้สามารถทำภารกิจเสี่ยงสูงในเขตศัตรูโดยไม่เสี่ยงต่อชีวิตนักบินอีกทั้งยังสามารถควบคุมแบบเครือข่าย Network ซี เอ็น ไอ ซี Warfare รวมกับระบบอาวุธภาคพื้นและอากาศยานอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทายาทของ MiG-31 ที่ถูกยกระดับ MiG-41 ถือเป็นทายาทของ MiG-31 Foxhound ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ความเร็วสูงที่ออกแบบมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็นแต่ยังคงมีประสิทธิภาพสูงถึงปัจจุบันอย่างไรก็ตามด้วยการเปลี่ยนแปลงด้านภัยคุกคามใหม่ๆ เช่นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงและยานรบอัตโนมัติทำให้รัสเซียจำเป็นต้องมีเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำสมัยขึ้นไปอีกขั้นและ MiG-41 จึงเป็นคำตอบสำหรับอนาคตของกองทัพอากาศรัสเซีย ข้อกังวลด้านงบประมาณและเทคโนโลยี แม้ว่า MiG-41 จะเป็นโครงการที่น่าตื่นเต้นแต่ก็มีคำถามมากมายเกี่ยวกับงบประมาณและความสามารถทางเทคโนโลยีในการพัฒนาให้สำเร็จสมบูรณ์ โครงการนี้ยังไม่ได้ถูกผลิตจริงณปี สองพันยี่สิบห้า และยังอยู่ในขั้นตอนวิจัยและพัฒนาซึ่งต้องใช้เวลาและทรัพยากรจำนวนมาก และด้วยมาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกหลังจากวิกฤตการณ์ยูเครนทำให้การเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูงของรัสเซียอาจเผชิญกับอุปสรรคใหญ่ บทสรุป MiG-41 กับอนาคตของการรบทางอากาศ แม้จะยังไม่ออกสู่สายตาสาธารณชนแบบเต็มรูปแบบแต่ MiG-41 คือสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานและการผลักดันขีดจำกัดของอากาศยานรบให้ไกลยิ่งขึ้นด้วยความเร็วที่อาจถึง Mach สี่กว่า ความสามารถในการสกัดภัยคุกคามจากอวกาศ และระบบอาวุธที่ล้ำอนาคตเครื่องบินลำนี้มีศักยภาพ ที่จะเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจทางอากาศในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริงอย่างไรก็ตามคำถามคือเมื่อไหร่ที่เราจะได้เห็นมันบินจริงในสนามรบ และเมื่อถึงวันนั้นโลกอาจต้องนิยามความหมายของคำว่าเหนือเสียงใหม่อีกครั้ง หากคุณต้องการให้แปลงเนื้อหานี้เป็นสคริปต์วิดีโอแบบภาษาอังกฤษหรือเขียนหัวข้อใหม่เช่นเปรียบเทียบ MiG-41 กับ F ยี่สิบสอง F สามสิบห้า หรือ J ยี่สิบ ก็สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้ครับ